สะพานบุญ Channel มาแล้วนะคะ วันนี้พาทุกคนมาดูสินค้าอังสะไหมพรมกันค่ะ มี 3 รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะคะ มีแบบ free size แบบเบอร์0แล้วก็รุ่นเบอร์ใหญ่พิเศษค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ วันนี้จะมาถ่ายให้ดูคร่าวๆค่ะ 3 รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไร ก็แตกต่างกันตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูในแต่ละแบบค่ะ เริ่มจากแบบ free size ก่อนแล้วกันนะคะ เทียบให้ดูกับแบบเบอร์0ค่ะ ยืดเทียบกันให้ดูนะคะ มันก็จะยืดได้ประมาณตามนี้เลยนะคะ ต่อไปดูเบอร์0เทียบกับเบอร์ใหญ่พิเศษบ้างค่ะ ก็ดึงได้ยืดแตกต่างกันตามนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็น free size เทียบกับใหญ่พิเศษให้ดูนะคะ ยืดเทียบให้ดูตามนี้เลยนะคะ และหลังจากนี้นะคะก็จะวัดขนาดสินค้าให้ดูค่ะ ไม้บรรทัดที่วัดเป็นรุ่น2ฟุต24นิ้วนะคะ ดูรายละเอียดขนาดเพิ่มเติม ตามช่องด้านขวาที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ วางทับสินค้าเทียบให้ดูนะคะ เบอร์ใหญ่สุดเลยนะคะ เป็นรุ่นใหญ่พิเศษค่ะ และวางทับลงไปให้ดูนะคะ เทียบขนาดกันเป็นรุ่นเบอร์0ค่ะ และสุดท้ายนะคะ วางเทียบให้ดูเป็นรุ่น free size ค่ะ ทั้ง 3 ขนาดก็เล็กใหญ่ตามนี้นะคะ รวมไปถึงความถี่ของเส้นไหมเส้นด้ายมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ รุ่นแพงมันก็จะไหมถี่แบบนี้นะคะ รุ่นที่ราคาถูก free size นะคะ มันก็จะไหมมันจะบอบบางกว่านะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆตามนี้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ